เริ่มตั้งโหมด สั่นสะเทือน พบกันเหมือนเดิมนะครับกับหมอดิวหมอดิว เจอสาวๆครับเจอสาวๆครับ
เดินเที่ยวเล่นครับ เส้นนี้ไป ถึงเขาวะเส้นนี้
อืม
ถึงเขาเนี่ย
อย่าไปเลยจะไปเขา ว้ายมันบ่มีไกลๆเด้อท่านเอ้ย
แล้ว โอ้ยไม่ได้ไกลนะนี่
ครับขุดมันแล้วครับ อ๋อ
ไกลนะนี่
เขาเรียกว่ามัน
ไกล
มันอะไรครับยาย ยายไปแล้วยังไม่ถามนะมันอะไร ไปทุกที่ที่มีทาง ป่าแห่งนี้จะมีกิ้งกือดำแล้วนะครับ
มันเทียนเนี่ยที่มัน
อ๋อมันเทียนใช่ไหมพี่โก อืมมันเทียนนะครับ เถามันเป็นยังไงครับพี่โกแบบเป็นเป็น น่าจะเป็นเถา มันเทียนนะทุกคน
เราน่า ลองมาขุดไปกินดู
อืม ผมว่านึ่งน่าจะอร่อยครับพี่โกครับ นึ่งกิน มันเนี่ยมันเทียนนะครับนึ่งกินน่าอร่อย เอานะเดินนำหน้าครับ
อืมเย็น